สวัสดีครับ อยู่กับผมสมบุญยนต์ครับ วันนี้ครับมาติดตาม จากคลิปที่แล้วนะครับ จากเมื่อเย็นนะครับ โอ้โห น้ำมิดแท็กเลยครับ ดูครับ ก็ตอนนี้ก็ รอรถแมคโคร มาดึงครับโอ้โหจะดึงถอยหลังเลยครับ ไปดูข้างหลังเลยครับ โอ้โหนี่ครับสภาพครับ ถึงเครื่องแล้วครับ เจ้าของนาเกี่ยวมือแล้วครับ โอ้โหเขี่ยทางรอแล้วครับเนี่ยครับพี่น้อง เจ้าของรถ ขนไม้มาแล้วครับ เพื่อมารอแมคโครครับ โอ้โหไม้ยังใหญ่เลย เพื่อที่จะรอแมคโครมาครับ ยินข่าวว่าจะมาแมคโครมา2 คันครับพี่น้อง
เออไทยไปตีเลยจะได้เราโคโจบ้าน เอ๊ะกี่อยากคุยผม อาทมชวนให้นั่นเลย
ดูครับ
แต่กี่อยากทมหมดตัวกี่อยากตุ้งใจซะ
ไม้มารอแล้วครับพี่น้อง
ถ่ายได้
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายเฟซ
ถ่ายลง YouTube ดูครับ น้ำเต็มเลยครับ โอ้น้ำบานเลยครับ
ลึกชิบหาย ช่อง YouTube ชื่อว่าอะไร
สมบุญยนต์
สมบุญยนต์ มีคนติดตามกี่คน
เพิ่งทำ
ครับ อันนี้คลิปแรก
คลิป2แล้ว ดูครับโอ้โห
ถามจริง โอ้ย ลึก ไอคลิปแรกถ่ายอะไร คลิปแรกถ่ายอะไร
อ๋อ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ